จ้ะเพื่อนๆสวัสดีสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านนะคะ ตรงนี้ Nam เคยมา ทำความสะอาด สัตว์ไอ้กรงของสัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะ Nam ก็ มาย่างเมืองซองเมืองเห็ดนะคะ เพราะว่า Nam ปั่นจักรยานมาไกลๆบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆใบไม้ก็หล่นลงมาเมื่อเต็มแล้วจ้ะปกติเห็ดบงนี้ออกหลายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำกันจ้ะว่า จะ ได้เห็ดบอนะคะเนาะ ปั่นจักรยานออกมา มาเล่นนะคะเพื่อนๆแล้วก็มาซองเมืองเห็ดน้ำนะคะ เรียนหูไปน้ำเนาะจ้ะเพื่อนๆว่า หลังจากใบไม้ร่วงแล้วปกติ ช่วงพฤศจิกา ธันวานะคะ Nam จะกลับบ้านนะคะ แต่ปีนี้ ด้วยเนื่องด้วย ว่า ไวรัสระบาดนะคะเพื่อนๆแต่ว่า Nam กะบ่ได้กลับเนาะจ้ะเนาะ หุ้ยจ้ะเพื่อนๆ Nam แนมเข้าไปนะคะ เดี๋ยว Nam เบิ่งก่อนเด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่อันนี้ Nam ก็จะบ่เก็บนะคะ ก็จะปล่อยเป็นเสือต่อไปนะคะ อันนี้เป็นแฮกเซอร์นะจ๊ะ Nam อุ้ยเอาว่ะ ป๊าด น้ำจะน้ำเพื่อนๆแต่ดอกเพิ่นอ่อนๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ กลมเรื่องกลมโล่งเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆน้ำปักจ้ะ นี่ค่ะ แฮกเซอร์กับสไตล์พินนะคะมองนี้ Nam เคยมาเก็บเนาะค่ะ ป๊าดเพื่อนๆจ้ะ Amazing เยอรมนีอีกแล้วค่ะ นี่จ้ะ ว้ายขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปกันเด้อจ้ะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นดอกใหญ่ๆงามๆนำจะถ่ายรูปไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขาใหญ่ๆอวบๆนะคะ อันนี้เป็นสไตล์พินนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ป๊าดเพื่อนๆ ว้าว น้ำก้มเก็บเห็ดผึ้งแม่มดบางหารจ้ะ หนามปักถืกหม่องทรวงอกพอดีจ้ะ เจ็บ นี่ค่ะ ป๊าด ปลายฝนลมหนาวนะคะ เห็ดน้ำหมอก เห็ดน้ำหมอกจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เบิ่งแน่จ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ด เป็นสไตล์พินนะคะ ดอกนี้น้ำว่ากิโลหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ บ่ซั้นกับ 800 กรัมเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเพิ่นแก่แล้วนะคะ น้ำกะจะบ่เอาไปนะคะ แต่ว่าน้ำมาถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่ง เบิ่งจากขา ป๊าด ขอบคุณค่ะที่ให้เจอ เห็ดดอกใหญ่ส่ำนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเอาไปเพาะเชื้อนะคะ เอาไปเพาะอยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เอาคนใส่น้ำแล้วเอาโรยๆ นำต้นไม้นะคะ ออกเชื้อได้อย่างดีเลยจ้ะ แต่บ่ได้เอาไปนะคะ เพราะว่า <laughs> บ่ได้กลับบ้านนำจ้ะเพื่อนๆ สั่นละค่ะเพื่อนๆ น้ำว่าน้ำจะจบคลิปไปนำตัดขาเห็ดที่เขามามุดเขามาแล้วจ้ะ พอดีมาเจอหม่องนี้นะคะ น้ำก็เลยอัพเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดีๆ นะคะ น้ำว่าจะปะกลับแล้วนะคะ เพราะว่ากลมถืกส่วงเจ้าของจะเจ็บ หนามปักถืกส่วงนะคะ แน่มาเอา ไว้ นี่ค่ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เพื่อนๆ ยังน้อยๆ อยู่จ้ะ นี่เนาะค่ะ แม่น้ำจะตัดไปเลยจ้ะ ดอกบางหนึ่งหัน ยังบ่ทันได้ตัดนะคะ เดี๋ยวมาร่วมกัน เดี๋ยวน้ำจะขีบตัดด้วยจ้ะบัดนี้ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ นี่ค่ะ ยังมืดนะคะเพื่อนๆ <laughs> มืดค่ำแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะขีบแป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เนาะ ป๊าด จะแม่นคัก จะแม่นแน่เด้อค่ะ เห็ด น้ำอยากเก็บเห็ดงามๆ นะคะ เพื่อนๆ น้ำกะเอากะต่ามาบ่ได้จ้ะ นี่ค่ะ กะต่ามันใหญ่นะคะ ที่น้ำซื้อนะคะ เพื่อนๆ แล้วการถือหนักนะคะ อันใส่สายจักรยานก็บ่ได้นะคะ นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ จ้ะเพื่อนๆ อุตุอิติอยู่นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย